สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับอุ๋ยนะคะในรายการกินดีอยู่สุขค่ะเช้าๆวันอาทิตย์อย่างนี้นะคะซึ่งก็จะมีเรื่องราวดีๆมาฝากค่ะวันนี้นะคะเราจะมีเรื่องราวของประสบการณ์นะคะการดูแลสุขภาพเพื่อป้องกันการเกิดมะเร็งเต้านมนะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าอัตราของผู้หญิงที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยนะคะมีจำนวนเพิ่มขึ้นมากทุกๆปีเลยในปัจจุบันจะพบว่าอายุเฉลี่ยของการเกิดมะเร็งเต้านมเนี่ยลดน้อยลงขึ้นทุกๆปีนะคะดังนั้นค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะกับผู้ที่มีประสบการณ์ที่จะมาแบ่งปันนะคะแล้วก็การดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคนี้กันค่ะ ค่ะและแขกรับเชิญที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์เรื่องโรคมะเร็งเต้านมนั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะขอต้อนรับคุณพรรณาวดีฟอเรสต์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพรรณาวดีมีประสบการณ์เรื่องป่วยด้วยโรคมะเร็งนะคะแต่ก่อนหน้านี้นะคะถ้าว่าประสบความสำเร็จ
ค่ะ
หน้าที่การงานค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแต่ก่อนทำงานอะไรอะคะ
ค่ะ ทำงานที่ธนาคารกสิกรไทยค่ะ สำนักงานใหญ่นะคะฝ่ายกิจการต่างประเทศค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีความสุขกับการทำงานด้วยครอบครัวก็ดี
และ ครอบครัวก็ดีนะคะก็ไม่ได้มีอะไรแต่ว่า
ค่ะ
ก็มาไฟล์เอาว่าตัวเองเนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งนะคะตอนนั้นก่อนที่จะทราบเป็นโรคมะเร็งที่เต้านมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีอาการผิดปกติอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
คือปกติก็ตรวจร่างกายประจำปีทุกครั้งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เออมันเริ่มมีความผิดปกติคือเหมือนกับมีก้อนเนื้ออยู่ที่หน้าอกนะคะ ก็ก็เลยไปโรงพยาบาลเพื่อนัดคุณหมอตรวจเมมโมแกรม
อืม ค่ะ
คุณหมอบอกว่าเออมีก้อนเนื้อนะที่หน้าอก ก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วมันเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
มันเป็นก้อนเนื้อร้ายหรือเปล่า คุณหมอก็ไม่ตอบ แต่คุณหมอบอกว่าผมต้องแอดมิดคุณนะภายในสองอาทิตย์
อืม อุ้ยเหรอคะเราฟังเราก็ไม่ใจไม่ดีสิคะ
ก็เริ่มตก เอาตกใจแล้วฮะใจไม่ดีแล้ว ต้องต้องมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นแน่ๆเลย สงสัยว่าจะต้องเอาผลเนี่ยที่ที่โรงพยาบาลนะคะมาให้คุณหมอที่ธนาคาร
อืม
ตรวจอีกทีนึง
ค่ะ
พอได้ผลอันนี้คุณหมอบอกว่า ท่าทางจะไม่ค่อยดีนะ
ค่ะ
ก็ก็ยังไม่แน่ใจอีกค่ะ เพราะว่าสุขภาพก็เคยดีมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็แข็งแรงดีค่ะ
อืมก็แข็งแรงดี
ก็เลยต้องเอาผลเนี่ยไปตรวจครั้งที่สามที่โรงพยาบาลศิริราชทราบผลก็บอกว่าใช่ละเป็นมะเร็ง
อืม เป็นมะเร็งตอนนั้นระยะที่เท่าไหร่อะคะคุณหมอบอก
ระยะที่หนึ่งเริ่มไปสองแล้วค่ะ
เริ่มไปสอง
ค่ะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยคุณหมอรักษายังไงคะผ่าตัดทันทีเลยหรือเปล่า
ก็ก็ก็ถามคุณหมอว่าเนี่ยจะทำยังไงกับชีวิตดี
อืม
คุณหมอก็บอกก็ต้องผ่าตัด
ค่ะ
ผ่าตัดแล้วเราจะดำเนินชีวิตของเราอย่างไงอะไรเงี้ย คุณหมอก็ปลอบใจว่าเออก็ต้อง
ค่ะ
ก็ต้องสู้นะจิตใจนี่สำคัญมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมค่ะ ค่ะ
ก็ต้องผ่าตัดเอาเนื้อร้ายออกมาแล้วก็มีการนัดฉายแสง
อื
ยี่สิบห้าครั้งค่ะ
ม ขอย้อนถามถึงวิธีการใช้ชีวิตก่อนที่จะป่วยเป็นมะเร็งนะคะว่าเป็นยังไงเพื่อเป็นประสบการณ์คุณผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือก่อนที่จะป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยนะคะการรับประทานอาหารเนี่ยไม่ค่อยระแวดระวัง
ค่ะ
แล้วจะเป็นคนที่ทานอาหารเยอะมากแล้วก็ทานของปิ้งปิ้งย่างย่างค่ะแล้วก็น้ำก็ไม่ชอบดื่ม
ก็เลย ไม่ชอบดื่มน้ำ
ไม่ชอบดื่มน้ำเลยค่ะแย่มากๆเลยค่ะ
คราวนี้เนี่ยหลังจากผ่าตัดแล้วทางคุณพรรณวดีก็ทราบมาว่าดูแลตัวเองเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตใหม่หมดเลย
ใช่ใช่ค่ะเปลี่ยนใหม่หมดเลยก็คือพยายามดื่มน้ำให้มากๆขึ้นนะคะทำอาหารทานเองแล้วก็พยายามทานผักผลไม้และทานปลา
ก็คือ ค่ะ อื ม คราวนี้ดูแลตัวเองดีอย่างนี้แล้วนะคะยังมีการผ่าตัดครั้งที่สองอีกนะคะทำไมเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ครั้งที่สองนี่คุณหมอก็บอกว่ามะเร็งนี่อาจจะกลับมาอีกถ้าเผื่อไม่ครบห้าปีแล้วมันก็ปีที่ห้ามันก็กลับมามันก็ไม่พ้นห้าปีจริงๆ
อืมผ่าตัดครั้งที่สองเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ผ่าตัดครั้งที่สองนี่ก็ มีอาการแทรกซ้อนเยอะค่ะ
ค่ะ
หลังจากการผ่าตัดแล้วนะคะ ก็สุขภาพก็ก็แย่ลง
อืม
เพราะว่าร่างกายมันเริ่มอ่อนแอไงคะอ่อนแอมากขึ้นก็จะมีอาการแพ้แพ้แพ้อย่างรุนแรงอะนะคะระหว่างที่หลังจากผ่าตัดครั้งที่สองทำให้มีการอาเจียนนะคะหลังจากที่
อืมค่ะ อื ม
รมยาแล้วนะคะ
ค่ะ
อาเจียนแล้วก็ไอมากๆพอไอมากๆเนี่ยมันก็เกิดการกล้ามเนื้อท้องไม่แข็งแรง มันก็กลายเป็นไส้เลื่อน
ค่ะ
ตามมา
ทราบมาว่ามีผลแบบต่อเนื่องมาหลายอย่างเลยจนมีการผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สามอีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะครั้งที่สามอีกซึ่งมันเป็นเรื่องที่แย่มาก
โอ้ ซึ่ง ซึ่งในระยะที่ใกล้ๆกันคือร่างกายทรุดโทรมมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ต้องผ่าตัดเพื่อ
อืม
เพื่อเอาเน็ตนะคะไปขึงที่ผนังหน้าท้องที่มันอ่อนแอ
ค่ะ ค่ะซึ่งตามมาจนทำให้เกิดอาการหลายๆอย่างเช่น
ใช่ค่ะ
เดินแทบไม่ได้
เอ่อค่ะปวดหัวเข่า
อาคาปวดหัวเข่าแล้วก็ชาตามมือ
ค่ะ จามมือใช่ค่ะ
อืมก็ลำบากเลยตอนนั้น
ลำบากมากเลยค่ะ
แล้วดูแลสุขภาพตัวเองยังไงถึงตอนนี้ก็ดูบอกตรงๆเลยนะคะว่าทราบว่าคุณพรรณวดีเนี่ยอายุหกสิบสามแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยดังดูปิ๊งแล้วดูเหมือนไม่เคยป่วยใช้วิธีการดูแลยังไง
ใช่ค่ะ คือระหว่างที่นอนรักษาตัวอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็นึกถึงญาติคนหนึ่งค่ะดรวิรัตชื่นวาริน ท่านได้นำหนังสือเรื่องน้ำปรับโมเลกุลของเอเบรตมาให้นะคะ
ค่ะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้สนใจ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยจะยุ่งอยู่กับการ
ดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเอง แล้วก็จะต้องเข้ารับการผ่าตัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ยังไม่ได้ดู คือระหว่างที่นอนพักฟื้นอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็เปิดวิทยุฟังคุณหมอพีรยศ
ค่ะ
นะคะ แนะนำเรื่องน้ำปรับโมเลกุล พอฟังคุณหมอพีรยศปั๊บเนี่ยก็ต้อง ไปหยิบหนังสืออันนี้มาดูนะคะ ก็รู้สึกสนใจ
ค่ะ
สนใจมาก เอ๊ะ น่าจะเป็นทางเลือกของเรา
อืม
อีกทางหนึ่งนะ เพราะว่าอธิษฐานจิตแล้วว่าเราต้องมีความเชื่อมั่นตรงนี้นะ มีความศรัทธา แล้วก็เลยโทรศัพท์ไปที่บริษัท นะคะขออยากจะเข้าสัมมนาด้วยซึ่งซึ่งจริงๆลูกและสามีเนี่ยนะคะบอกว่าคุณแม่งมงายแล้วล่ะก็เลยบอกลูกกับสามีว่ายังไงขอเป็นทางเลือกของแม่นะลูกนะมันคงไม่เสียหายอะไรล่ะ
อืม ไปแล้วเป็นยังไงแล้วได้ทดลองการดื่มไหมอะคะ
อาได้ทดลองค่ะพอหลังจากสัมมนาวันนั้นแล้วเนี่ยก็ซื้อน้ำมาดื่มพอสักสองอาทิตย์ได้เอ๊ะรู้สึกว่ามือที่ชาที่เปิดขวดไม่ได้บิดประตูไม่ได้อะไรเงี้ยมันเริ่มดีขึ้นค่ะ
ค่ะ สองอาทิตย์เองเหรอคะ
มัน สองอาทิตย์ค่ะจริงๆค่ะ
อื ม
เพราะว่าอันนี้เป็นประสบการณ์จากจากตัวเอง
ค่ะ
สองอาทิตย์แล้วก็น้ำที่ดื่มเนี่ยจะดื่มแล้วคล่องคอแล้วก็ผลมันก็ดีต่อสุขภาพหลายๆอย่างแล้วก็หัวเข่าที่เดินไม่ได้ปรากฏว่ามันดีขึ้นแล้วมันก็เดินเหินได้
ค่ะ ฟังประสบการณ์จากคุณพรรณวดีนะคะเรื่องของการดื่มน้ำปรับโมเลกุลนะคะที่ช่วยทำให้อาการหัวเข่าที่เจ็บมากจนไม่สามารถเดินได้แล้วก็อาการชาตามมือต่างๆที่ไม่สามารถทำงานได้เนี่ยกลับดีขึ้นภายในสองสัปดาห์เรื่องนี้จะจริงหรือเท็จขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราไปสอบถามกับคุณหมอพีรยศกันค่ะ
สนับสนุนโดย เครื่องปรับโมเลกุลน้ำ เอ็มเรด โทร ศูนย์ สอง แปด หก สอง สอง หก แปด แปด และ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มเรด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ค่ะและตอนนี้นะคะคุณหมอพีรยศตรงสวัสดิ์นั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะจะให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องน้ำปรับโมเลกุลค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ ดีครับ
คุณหมอคะฟังเรื่องราวจากคุณพรรณวดีนะคะถึงโอ้โหความมหัศจรรย์ของน้ำปรับโมเลกุลที่ทำให้ เดินไม่ได้เดินได้เมื่อชานี่ก็สามารถทำงานได้ตามปกตินะแต่ย้อนไปนิดนึงนะคะตอนผ่าตัดครั้งที่สองเนี่ยทรุดมากเลยทำไมมันผลมันไม่ดีตอบสนองเหมือนครั้งที่หนึ่งนะครั้งที่หนึ่งสบายมากเลยผ่านชิวเลยทั้งมีทั้งฉายฉายแสงด้วยแต่ครั้งที่สองนี้ไม่มีใช่ไหมคะกลับทรุดมากๆเลยค่ะคุณหมอ
ในเมื่อสภาพร่างกายมันยังไม่ ยังทรุดอยู่ยังไม่สมบูรณ์
ค่ะ
โอกาสที่ ไปผ่าตัดครั้งที่สองก็จะมีการ สูญเสียเลือดเสียน้ำในระหว่างการผ่าตัดมันก็ทำให้เซลล์มันช้ำมันขาดน้ำ เมื่อเซลล์ขาดน้ำเดี๋ยวเถอะมันก็เกิดอาการอ่อนเพลียเป็นหลักระบบการทำงานก็จะบกพร่องไป
ค่ะ เอ่อจากการประสบการณ์ของคุณพรรณวดีที่มาดื่มน้ำปรับโมเลกุลกลายเป็นว่า สุขภาพดีขึ้นเห็นได้เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะคุณหมอถ้าอย่างนี้เราดื่มน้ำธรรมดาเนี่ยทดแทนเนี่ยแล้วก็ดื่มบ่อยๆเนี่ยมันสามารถช่วยกันได้ไหมคะ
อืมบอกสั้นๆเลย ไม่พอคือน้ำธรรมดาก็คือน้ำธรรมดาในชีวิตประจำวัน แต่น้ำ ปรับโมเลกุลตัวนี้ที่เรียกว่าเอมเรตเนี่ยมันเป็นน้ำที่ปรับโมเลกุลแล้วมันเกิดคุณสมบัติการเรียงตัวของน้ำ มัน เปลี่ยนไป ความหนืดมันลดลงไป สามถึงห้าร้อย เท่าอ่ะมันนั้นเพราะนั้นการไหลผ่านรู ผิวของเซลล์ไปสู่เซลล์เนี่ยมันเร็วเป็นสามเท่าเลยนะมีพลังกว่านะฮะมีคลื่นความถี่ที่ ที่เหมาะสมกับเซลล์ที่เป็นปกติเป็นเซลล์ที่สมบูรณ์มันก็ยิ่งได้ประโยชน์มหาศาลเนี่ย
แล้วคราวนี้ที่คุณหมอบอกว่ามีความถี่เนี่ยแล้วมันจะดีต่อสุขภาพยังไงคะ
โดยปกตินะ น้ำเนี่ย ที่ที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยมันจะมีคลื่นความถี่แต่น้ำตัวเนี้ยจากการศึกษา ของ นักวิจัยเขาไปพบว่าถ้าทำให้คลื่นความถี่มันต่ำลงมาอยู่แถวแถว เจ็ดจุดแปด เนี่ยมันจะมีผลทำให้น้ำที่เข้าสู่ร่างกายเนี่ยเข้าสู่เซลล์เนี่ย มันมีปริมาณและมีพลังที่ทำให้เกิดการ เมตาบอลิซึมคือการเผาผลาญของตัวเซลล์ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง
คุณหมอคะมีผลวิจัยเรื่องการทดลองอะไรบ้างไหมคะ
คืองานวิจัยเนี่ยโอ้โหมันมีเยอะมากนะฮะแต่วันนี้เราพูดถึงเรื่องมะเร็ง มันคือมันมีงานวิจัยศึกษาเรื่องน้ำตัวนี้มานะฮะ นักวิจัยเนี่ยเอาหนู มาทดลองดูซิว่ามันมีประสิทธิภาพในเรื่องมะเร็งไหมนะฮะก็เอาหนูที่อยู่ในสายพันธุ์เดียวกันนะฮะขนาดเท่ากัน ห้าร้อยตัวเอามาแบ่งกันเป็นสามกลุ่มนะฮะกลุ่มที่หนึ่งดื่มน้ำดื่มน้ำธรรมดาแล้วฉีดเซลล์มะเร็งเข้าไปนะฮะกลุ่มที่สอง ดื่มน้ำเอมเลต แล้วก็ ใส่เซลล์มะเร็งไปกลุ่มที่สามใส่เซลล์มะเร็งไปก่อนแล้วก็เอาน้ำปรับโมเลกุลเอมเลตเนี่ย ให้เขาดื่มพบว่าหนูกลุ่มที่หนึ่งที่ใช้น้ำธรรมดานะครับพุงเขาป่องเลย พุงป่องนี่แปลว่าเซลล์มะเร็งเต็มท้องเลยแล้วก็ไปตรวจพบกลุ่มที่สองและกลุ่มที่สามเนี่ยไอเซลล์มะเร็งเนี่ยมันลดไปถึงห้าสิบถึงเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยในในที่สองที่สามเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะฮะแสดงว่าประสิทธิภาพในการป้องกันมะเร็ง เห็นชัดว่าได้ผล
คราวนี้ถามคุณพนวดีว่าตอนนี้เนี่ยสุขภาพโดยรวมเป็นยังไงคะว่าดูสดชื่นดูเหมือนไม่ไม่ป่วยเลยนะคะ
ค่ะ
ดูอ่อนอ่อนกว่าวัยอีกด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดื่มน้ำเอมเรตนี่ประจำเลยค่ะ
ค่ะ
คือไปที่ไหนก็ต้องพกพาไปด้วยสุขภาพก็จะดีขึ้นแล้วสดชื่นแล้วผิวพรรณก็จะดีขึ้นแล้วก็ผมอะไรเงี้ยนะคะก็จะยาวไว
ค่ะ อืม
อ่าอันนี้แล้วก็จมูกเล็บอะไรก่อนเนี่ยนะคะจมูกเล็บเนี่ยมันจะขึ้นแล้วก็เปราะอะไรเงี้ยมันก็หายไปหมดค่ะไม่เป็นเลย
อื ม
ก็จะจะแข็งแรงขึ้น
แล้วคุณพนวดีให้ครอบครัวคนในครอบครัวดื่มด้วยไหมอะคะ
ค่ะทั้งครอบครัวค่ะโดยเฉพาะคุณแม่นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณแม่เนี่ยอายุแปดสิบเจ็ด
ค่ะ
แล้วท่านก็ล้มแล้วต้องการต้องผ่าตัดเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดนะคะ
อืม
ก็คุณหมอก็บอกว่าคุณแม่เนี่ยกระดูกกว่าจะติดเนี่ยประมาณ สี่ถึงหก เดือนนะคะปรากฏว่าวันที่ผ่าตัดวันแรกเลยก็นำน้ำเอมิเรตเนี่ยไปให้คุณแม่ดื่มตลอดเวลาเลยปรากฏว่าสองเดือนค่ะคุณแม่กระดูกติดเรียบร้อยมันก็ก็น่าแปลก
ค่ะ ในฐานะนะคะที่คุณพรรณวดีผ่านประสบการณ์นะคะความเจ็บป่วยนะคะและความทุกข์ทรมานในเรื่องของการป่วยเป็นโรคมะเร็งนะคะอยากให้ฝากข้อคิดนิดนึงค่ะถึงการใช้ชีวิตเนี่ยให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะว่าควรใช้ชีวิตยังไงบ้าง
ค่ะการใช้ชีวิตเราต้องไม่ประมาทค่ะในในเรื่องการกินอาหารการอยู่การกินต้องเลือกอาหารที่ดีมีประโยชน์แล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอเป็นการป้องกันน่ะเราจะได้ไม่ต้องมาแก้ไขทีหลัง
อืมคราวนี้ถามคุณหมอนิดนึงนะคะฝากข้อคิดในยุคปัจจุบันเนี่ยคนป่วยเป็นโรคมะเร็งมีจำนวนมากขึ้นเราจะใช้ชีวิตกันยังไงดีคะคุณหมอ
พยายามหลีกเลี่ยงการใช้ สารที่เป็นพิษต่อเซลล์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง ยาฆ่าแมลงนะครับรังสีต่างๆเราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงหรือมีเครื่องไม้เครื่องมือในการป้องกันตัวตัวเราด้วย
อืมอย่างการดื่มน้ำนี่เป็นการช่วยขับขับของเสียขับพิษขับอะไรอย่างนี้ช่วยไหมคะ
ใช่เลยครับใช่เลย ไม่นั้นเซลล์มัน ไม่ คือใครดื่มน้ำเอมเลตเนี่ยนะบอกได้เลยย้อนวัย
เห็นด้วยเลยค่ะกับคุณหมอคะเพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยช่วยยืนยันแล้วว่าดูอ่อนกว่าวัยแล้วก็สุขภาพดีจริงๆอย่างคุณหมอนี่ก็เจ็ดสิบกว่าละเจ็ดสิบหกใช่ไหมคะ
กำลังจะถึง
กำลังจะถึงแล้วแต่ดูอ่อนกว่าวัยมากๆแล้วก็ดูแข็งแรงนะคะมีพลังมากๆเลยนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมนะคะได้ชมเคล็ดลับอย่างนี้ไปแล้วนะคะเราสามารถดูแลสุขภาพของเราด้วย วิธีง่ายๆนะคะด้วยการดื่มน้ำปรับโมเลกุลนั่นเองค่ะสามารถสอบถามได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด หก สอง สอง หก แปด แปด นะคะเฉพาะห้าสิบสายแรกเท่านั้นนะคะมีสิทธิพิเศษ มากๆเลยนะคะโทรสอบถามกันเอานะคะย้ำเบอร์อีกทีนะคะ ศูนย์ สอง แปด หก สอง สอง หก แปด แปด ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเองนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
สนับสนุนโดย เครื่องปรับโมเลกุลน้ำ เอ็มเรด โทร ศูนย์ สอง แปด หก สอง สอง หก แปด แปด และ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มเรด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช